อ๋อ
เคยได้ฟัง ใช่ไม่ใช่เพลงเดวันไหม
ใช่แหละ
ที่ดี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 ที่เขาร้องในวัน ใช่ไหมไม่เคยฟังหรอ
ฟังค่ะฟังแต่ว่า มันไม่มีความรักอะฟังทำไมอะ
อ๋อก็ ก็ฟังไว้ไงอีก ห้านาทีสิบนาทีเดี๋ยวก็มีแล้วเนี่ย
มันเริ่มจากการทักทายจากคนที่ไม่รู้ใจสู่การเรียนรู้กันจนกลายมาเป็น
เอาไม่มีผู้ชายเข้ามาจีบบ้างหรอ
มันก็มีแหละแต่หนูก็ <laughs> หนูยังกลัวความรักอยู่
อ๋อ คือแบบโดนโดนหักอกมา จริงวะเนี่ย
โดน โดนทิ้งดีกว่า
หรอ
ทำไมไม่เชื่อว่าหนูโดนทิ้ง
โอ้น่ารักขนาดนี้ใครจะไปทิ้งเนี่ย
มีเยอะแยะ อี
ทิ้งเขาปะเนี่ย
หน้า
ใจ
หน้าหนูทิ้งคนเหรอ
สู่การยอมรับ
เอ้ยทำเสียงอ้อนสิ
ฟังและพร้อมให้อภัยก่อนที่จะต้อง
เดี๋ยวพี่ พี่หวั่นไหวนะ
ไป อยากให้เธอทบทวนมันอีกครั้
จริงเหรอคะ
อ้า
ง
ย <laughs>
จำได้ไหมในวันที่รักของเรานั้นหอมหวานนึกถึงคราที่เราสองคนได้เคยตกหลุมรัก Feeling like day one.